สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube เจ้าปู่ Channel ได้พูดไว้ดังนี้ครับ คนในบ้านที่เสียชีวิต บ้านหลังไหน ที่มีความผูกพันกับคนอยู่ในบ้านที่เสียชีวิต พี่น้อง สามีภรรยา หรือพ่อแม่เนี่ย เขาก็จะไม่เอาสายสิญจน์ล้อมบ้านเพราะอะไร เพราะเขามีสายความผูกพัน อยากให้วิญญาณ คนที่เขารักกลับเข้ามาบ้าน กลับเข้ามาเยี่ยมเยียน เข้าฝันเขาจะไม่เอาสายสิญจน์ล้อมบ้าน แต่นี่อะไร บ้านของน้อง บ้านญาติของน้อง พอเผาศพ พอน้องเสียชีวิตเนี่ย รีบเขียนยัน เอายันมาให้ ให้หมอผีมาเขียนยัน กันผีเลย สามหลัง อันคนร้ายยังจับไม่ได้เลย ไม่อยากให้น้องกลับมาเข้าฝันเหรอ กลับมาเข้าฝันบอกว่าใครทำน้องเหรอ กลัวอะไร รีบเขียนยันกันไว้เลย ศพน้องก็รีบเผา เผาแบบกระทันหัน มีอีกอย่างหนึ่ง อันนี้คิดว่าหลายท่านในนี้น่าจะรู้มากกว่าผม ถ้าพูดผิดช่วยบอกด้วย เท่าที่ผมรู้มา ถ้าเกิดคนตาย ถ้าเราไม่รีบเผาศพหรือไม่รีบทำพิธีตามศาสนาเนี่ย วิญญาณก็จะไม่สงบ ถ้าสมมุติว่าไม่รีบเผาศพ เหมือนกับวิญญาณจะไม่สงบ วิญญาณไม่ไปสู่สุคติ ดังนั้นเนี่ย การที่เขารีบเผาศพเนี่ย 1. ถ้าเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะ เพื่อทำลายหลักฐาน ถ้าเป็นไสยศาสตร์ อยากให้น้องสงบ อยากให้วิญญาณสงบ เพราะถ้าเกิดไม่เผากลัววิญญาณน้องจะอาละวาด ก็เลยต้องรีบเผาเข้าใจไหมครับ นอกจากจะไม่เอาสายสิญจน์ล้อมบ้านแล้วเนี่ย เขายังปักธง ปักธูปบอกกับเจ้าที่บอกกับศาลพระภูมิหรืออะไรอย่างนี้ให้อนุญาตให้เข้าบ้านได้ด้วย ถ้าเป็นคนในบ้าน เขาก็จะอนุญาตให้เข้าบ้านได้ด้วย ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube อาจารย์พิรชัดได้พูดไว้ดังนี้ครับ คดีน้องชมพู่ โดยในคดีนี้มันก็จะมีทีม2ทีม ฝั่ง2ฝั่ง ที่ต่อสู้ทำสงคราม ทำข้อมูลข่าวสาร ฝ่ายไหนจะชนะฝ่ายไหนจะเพลี่ยงพล้ำในศึกครั้งนี้นะครับ แน่นอนครับ ทีมแรกฝั่งแรกก็คือทีมผู้สูญเสีย หรือพ่อแม่น้อง ทีมนี้ก็จะมี FC YouTuber และก็มีทีมตัวแทนที่ปรึกษากฎหมาย ที่ทำทุกอย่างเกี่ยวกับกฎหมายให้กับผู้สูญเสีย แล้วก็ทีมที่ถอนตัวจากลุงพลไปอีกนับไม่ถ้วน ยังไม่นับ connection ต่างๆ ที่ต่างเห็นว่าสื่อสารมวลชนส่วนใหญ่จะอยู่ฝั่งผู้สูญเสีย เท่านี้ก่อน อีกทีมหนึ่งคือทีมผู้ถูกกล่าวหา นายชัยพลวิภาหรือลุงพล ผู้ถูกกล่าวหา เปลี่ยนมาเป็นผู้ต้องหา และในที่สุดแล้ว ก็มีฐานะเป็นจำเลย มีพยานเข้ามาด้วย ทีมที่2ก็จะมีกองเชียร์ที่เรียกว่าแฟนคลับ FC คือเป็นการให้กำลังใจช่วย ซึ่งจากนั้น FC ก็มาเป็นยูทูบเบอร์แสดงความเห็นต่างๆออกไปในมุมของผู้ถูกกล่าวหาถูกกระทำ ก็นำความรู้ทางกฎหมาย มาพูดนำมาหักล้างในระบบโซเชียลกับอีกฝั่งหนึ่งตลอดมา เหมือนทำหน้าที่เป็นฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยอยู่นอกศาลด้วยการค้นหาข้อมูลข่าวสาร ต่อสู้กันจนกลายเป็นสงครามข่าวสารสื่อสารกันมา ต่อสู้กันมายาวนานทั้งสองฝ่าย ต่อมาเรามาดูทั้งสองฝ่าย มีเนื้อหาในการพูดจาทักทายกันตลอด2 ปี ผู้สูญเสียกับผู้ถูกกล่าวหาจนมาเป็นจำเลย สงครามโซเชียล การกล่าวหาคือบอกว่ามีพยานเด็ดจริงๆแล้ว ในการต่อสู้คดีนี้ ไม่มีประจักษ์พยาน แต่ฝั่งนี้ต่อสู้ว่ามีหลักฐานเด็ด มีหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ มีพยานบุคคล ครบ คนหนึ่งในนั้นไม่เคยขึ้นเขา แต่มีขนไปตกในที่เกิดเหตุ ทุกคนก็เล็งไปครอบครัวนั้น ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube ธนันได้พูดไว้ดังนี้ครับ กูไม่ใช่ ไอ้หลงทาง ไม่ใช่ อุโมงค์เหว บอกไว้เลย ทำกับกูไม่ได้ อันนี้บอกเตือนไปเลย แล้วแสดงจุดยืนที่ชัดเจน อ่อนแอก็แพ้ไปผมจะไม่ยอม ให้ใครมาประนามว่าธนันเป็นคนเนรคุณเป็นคนเนรคุณลุงพล ปากพูดรักนักรักหนา ยืนหนึ่ง ข้างลุงพล ปากมันพูดโอ้ยช่วยเหลือ ออกรายการโทรศัพท์มันบอกรักลุงคือ FC ตัวจริง ของลุงพล เสร็จแล้ววันหนึ่ง มันกลับมาทรยศลุงไม่ใช่ธนันบอกไว้เลยครับลุงพล ลุงพลฟังผมอยู่ผมรู้ ลุงพลเชื่อผมครับ คนอย่างธนัน จะไม่เป็นคนแบบนั้น ลุงพลก็ดูผมอยู่นะเชื่อไหมธนันจะไม่เป็นคนแบบนั้น มันมีขบวนการแบบนี้จริงๆมันมีแล้ว เท่าที่ผม อ่านผมดูเนี่ย เพราะเมื่อวานนี้เริ่มปฏิบัติการนี้แล้วครับ สิ่งเดียวที่ผมจะทำได้ครับผมต้องชัดเจนเรื่องจุดยืนครับ แค่นั้นเองครับ ถ้าผมชัดเจน FC ก็จะเป็นเกาะ FC ก็จะเป็นกำแพงป้องกันผม ทำให้ คนแบบนี้ทำอะไรผมไม่ได้ มันเล่นลุงไม่ได้ครับ มันเลยมาเล่นคนรอบข้าง ของลุงพล เพราะลุงน่ะนิ่งครับตอนนี้ มีเสียงเตือนมาว่ามันจะเล่นคนที่ขุดคุย ใครที่ขุดคุยเรื่องคดีมันจะเล่นครับ ที่ผมได้ยินมาแบบนี้เพราะฉะนั้นน่ะ ในความโชคร้ายยังมีความโชคดีของผมอยู่ มันพูดตลอดครับ ฝั่งตรงข้ามพูดตลอดนี่คือความโชคดีของผม
ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube มนโอม ลุงพลได้พูดไว้ดังนี้ครับ ตอนแรกลุงก็ใช้ธรรมะธรรมะง่ายๆ ธรรมะก็คือธรรมชาติ เท่าที่ลุงรู้ คำว่าธรรมะคือธรรมชาติ เราอยู่กับธรรมชาติ เราเคยทำตัวแบบไหน เคยอยู่กินอย่างไร เราอยู่กับธรรมชาติให้มากที่สุด ไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะ สิ่งที่มันเกิดขึ้น มันก็ผ่านไป โดยที่เราไม่ต้องไปเก็บมาไว้จนมันล้น เปรียบเสมือนน้ำในแก้ว ก็ให้น้ำในแก้ว มันล้นออกอยู่ตลอดเวลา อย่าทำให้เหมือนน้ำเต็มแก้ว ถ้าน้ำมันเต็มแก้ว เมื่อไหร่ก็ปล่อยให้มันล้นออกไป หรือ จะคิด แบบกลางๆก็ได้ คิดยังไง น้ำไม่มีวันเต็มแก้ว ถ้าเราไม่เอาน้ำเข้ามาในแก้ว ถ้าน้ำครึ่งแก้ว ก็จะมีครึ่งแก้วตลอด คือเราไม่เอาอะไรมาเพิ่ม ก็ปล่อยวาง เป็นเรื่องสำคัญมาก ปล่อยวางยังไง เพื่อนำไปใช้ฝึกสมาธิก่อนนอน นั่งสมาธิสัก1 นาที แล้วก็ปล่อยวางทุกเรื่องที่เข้ามาในชีวิต สวดมนต์ ไหว้พระ บูชาพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จากนั้นก็สวดอิติปิโส สวดเต็มนะครับ บทสวดมหาจักรพรรดิ บทสวดพาหุง ชนะมาร บทสวดชินบัญชร เพื่อให้ระลึกถึง ถ้าเคยได้ยินชีวประวัติของเกจิอาจารย์ทุกๆรูปในเมืองไทยนี้ ท่านสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ ผ่านร้อนผ่านหนาว ทำในสิ่งที่คิดว่าดี เราคิดว่าดี เราตรึกตรองไตร่ตรองดูแล้วว่าดี เราก็ทำให้เป็นนิสัย แล้ว สิ่งที่ลุงได้แนะนำ ถ้าทำได้สักหนึ่งอย่าง ค่อยๆทำ ค่อยๆฝึกสมาธิ ทำที่บ้านก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไปที่วัด